大家好，今天我们来学习第六课苹果一斤多少钱นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน 苹果ก็คือแอปเปิลนะคะแอปเปิล一斤จำได้ไหมเอ่ย มีใครรู้ไหมว่ามันหมายถึงอย่างไร 1กิโลหรือว่าครึ่งกิโล อันนี้คือครึ่งกิโลนะคะ มารวมกับคำว่า多少钱เนาะ 多少钱ในที่นี้ก็จะหมายถึง how much how many นะคะ ก็จะแปลเป็นภาษาไทยว่าเท่าไหร่ อย่างเช่นประโยคนี้เขาก็ต้องการบอกว่าแอปเปิลครึ่งกิโลราคาเท่าไหร่ ลืมคำว่าราคา เพราะว่ามันมีตัว钱เนาะ 钱จะแปลว่าเงินหรือราคาก็ได้นะคะ ในที่นี้เนาะ แอปเปิลครึ่งกิโลราคาเท่าไหร่บทนี้ก็จะเป็นในเรื่องซื้อขายและ เรามาดูในส่วนของ生词นะคะคำแรกเลยเนาะก็คือคำว่า买นะคะ买ก็คือซื้อ 卖卖ก็คือขายคราวนี้เราจะสังเกตว่าเราจะจำคำว่าขายยังไงใช่ไหมคะเราก็ดูเลยค่ะว่ามันจะมีเครื่องหมายบวก เนาะถ้าเราขายของแม่ค้าขายของต้องบวกเลขคำนวณอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเครื่องหมายนี้อยู่บนหัว อย่างเงี้ยเราก็จะสามารถจำได้หรือจะมีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะคะที่ทำก็คือจะเป็นอย่างเงี้ยหมายซื้อไม่ขายไม่ขายนะอะไรประมาณนี้เนาะก็อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงนะคะคราวนี้คำถัดมาก็คือคำว่า水果水果คำนี้เราจะไม่อ่านสุยกัวนะเราต้องอ่านเป็น水果เพราะอะไร3 3ติดกันต้องผันเป็น2 3นะคะ水果ก็คือผลไม้ถัดมาคือคำว่า苹果苹果แปลว่าแอปเปิลแต่คราวนี้เราจะสังเกตตัวผิงเนาะถ้าเราไม่ได้ใส่ข้างบนนะคะมันจะไปเทียบเสียงกับคำว่าผิงอัน ผิงอันในภาษาจีนเนาะจะแปลว่าความสงบสุข เนาะแปลว่าสงบสุขความสงบ หรืออาจจะหมายถึงในเรื่องของแบบมีแต่ความสุขสงบสุขอะค่ะ ความสุขสงบอย่างนี้ก็ได้เนาะหรือความสงบสุขก็ได้ ดังนั้นเนี่ยคนจีนเขาก็เลยชอบเอาแอปเปิลไปไหว้ก็เพราะว่าการเพี้ยนเสียงหรือว่าการที่เอาจากตัวอักษรตรงนี้แหละค่ะไปคล้ายๆกับตัวนี้เนาะมันต่างกันแค่ว่ามันไม่มีไอตัวหลังคาข้างบนตรงนี้แหละก็คือเหตุผลหนึ่งที่คนจีนชอบไหว้แอปเปิลนะคะก็คือแบบเพื่อที่จะได้แบบชีวิตมีแต่ความสงบสุขอันนี้ก็คือที่มาของคำนี้เนาะคำถัดมาค่ะคือคำว่าผูเถาคำนี้ออกเสียงได้หลายแบบมากเลยแล้วแต่ ท้องถิ่นนะเนาะบางคนก็ออกผูเถา ผูเถา ก็คือออกเป็นเสียงสั้นนะคะ อย่างเงี้ย葡萄葡萄เนาะหรือว่า葡萄องุ่นอย่างนี้ก็ได้นะคะได้ทั้งสองแบบเลยอย่างเมื่อกี้多少钱ไปแล้วถูกปะ多少กันเนี่ยค่ะเท่าไหร่ก็คือ how much how many แต่ว่าถ้าเราแยกคำเนี่ยมันจะมีความหมายในตัวของมันเองนะอย่างเช่นถ้าคำว่าตัวเนี่ยค่ะจะแปลว่ามาก少จะแปลว่าน้อยมันจะต่างกันนะคือถ้าเมื่อไหร่สองตัวนี้อยู่รวมกันนะคะจะเท่ากับ how much how many แต่ว่าถ้ามันแยกตัวเนี่ยมันจะมีความหมายในตัวของมันเองแบบนี้เนาะมากกับน้อยต่อมาจินนี่เลยค่ะอย่างที่บอกไปว่าจินคือครึ่งกิโลนะคะแต่ว่าถ้ากงจินถึงจะหมายถึงกิโลกรัมแล้วก็เฉียนแปลว่าเงินคนจีนจะไม่ค่อยชอบพูดกิโลกรัมแทนที่เราจะบอกว่า我要买一瓶เอ้ยไม่ใช่一瓶我要买一公斤苹果一公斤苹果ใช่ป่ะแทนที่เราจะพูดไปเลยว่า1กิโลเอาแอปเปิล1กิโลอย่างเงี้ยคนจีนก็ไม่ค่อยพูดคนจีนก็จะไปใช้จินค่ะมัน1จินอะ1จินมันเท่ากับครึ่งกิโลถูกป่ะแสดงว่าถ้าเขาจะเอา1กิโลอะค่ะเขาก็จะชอบพูดว่าเหลี่ยงจินก็คือ2จินแบบเนี้ย ก็จะอ่านเป็นแบบเนี้ยค่ะว่าเหลี่ยงจิน เหลี่ยงจินก็จะเท่ากับ1กิโล เขาก็จะพูดแบบเนี้ยแต่เขาจะไม่พูดกงจินอันนี้คิดเองนะว่าอาจจะแบบเหมือนคนจีนเขาไม่อยากใช้อะไรที่มันเหมือนหลักสากลที่เป็นของพวกชาวอเมริกันนะคะ เนาะเขาก็คิดขึ้นมาเองว่าใช้เป็นจีนดีกว่าอะไรเงี้ยหรืออาจจะสืบทอดกันมาแบบนั้นก็ได้นะคะ ถัดมานะคะคำว่ากุ้ยนะคะแปลว่าแพงใช่ไหมก็คือแบบไทยกุ้ยเลอแพงไปแล้วนะ ไม่มีเพียงอี้เนาะอ้อมี มันบังตาฉันอ่ะเนี่ยนะคะก็คือเพียนอี้นะก็คือแปลว่าถูกนะคะก็จะตรงกันข้ามกันเนาะสองคำนี้便宜点行吗เนาะแบบเราจะพูดเป็น pattern นะคะส่วนใหญ่太贵了便宜点行吗老板อาจจะเอื้อนเสียงด้วยคำว่า老板แบบ ให้เขาแบบใจอ่อนนิดนึงนะคะอันนี้ก็เอาไปใช้ได้เนาะต่อมาเปียเตอเปียเตอที่นี้ก็คืออื่นๆน่ะ 还要别的吗ยังเอาอย่างอื่นอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้คำนี้ได้นะคะแล้วก็ต่อมาคำนี้เราจะอ่านจีนะคะเป็นตัววีนะจีจืจีจืก็คือส้มนะคะแล้วก็ป้อหลัวป้อหลัวคือสับปะรด อีก้ง อีก้งก็คือทั้งหมดในที่นี้ถ้าภาษาอังกฤษเหมาะกับคำว่า total นะคะทั้งหมดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ต่อมาหายค่ะ หายในนี้จะมีการออกเสียงสองแบบอย่างที่เขียนให้พวกเราดูเลยก็คืออ่านว่าหายก็ได้หรืออ่านว่าหวานก็ได้แต่ถ้ากรณีการซื้อขายเราจะหมายถึงคำว่าหวาน เนาะก็คือคืน แล้วก็หายตรงนี้แปลว่ายังนะคะ เราจะได้สองความหมายเนาะคืนของอะไรเงี้ยหวานเก๋หนีก็คือคืนให้เธอนะอะไรเงี้ยก็จะใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันแต่ออกเสียงเป็นหวานเขียนเหมือนเดิมแต่ออกเสียงคนละแบบนะคะ ต่อมาคือคำว่าเก๋เก๋ก็จะแปลว่าให้ ถัดมาดูดีๆนะ มันจะคล้ายกับคำว่าวอถูกไหมคะ แต่ว่าเขียนไม่เหมือนกันนะคำว่าวอมันจะมีหัว มันจะเป็นอย่างนี้ มีหัวก่อนลากลงมา แล้วเส้นมันจะติดกันด้วย ไอเส้นเนี้ย เส้นที่สองอะปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย เส้นเนี้ยมันจะติดกัน แต่ถ้าคำว่าจ่าวมันไม่ติดกันนะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเราค่อยมาเขียนอีกเส้นหนึ่งแยกออกจากกันแบบนี้ แต่ใกล้กันหน่อยนะ ถ้าห่างกันเกินไปมันก็จะกลายเป็นคำที่ไม่มีความหมายนะคะ เนาะ อันนี้จ่าวกับหวอปุยย่างนะ เจ้าแปลว่าหาก็ได้ หรือแปลว่าการทอนเงินก็ได้ เจ้าเก๋หนินอย่างเงี้ยก็ได้ก็คือการทอนเงินให้เธอนะคะ นี้เจ้าเฉยแกหาใครหรออะไรประมาณนี้ก็จะใช้ได้ทั้งหาทั้งทอนเนาะได้ทั้งสองความหมายเลย ต่อมาค่ะคือคำว่าไทจุดๆๆเลอจะแปลว่าค่อนข้างจุดๆๆแล้วหรือแปลว่ามากนะคะ อะไรที่มันแบบมากไปแล้วนะ อย่างเช่นที่เมื่อกี้พูดไปไทกุ้ยเลอคือถ้าเราแบบพูดไทแล้วเอาคำว่ากุ้ยที่แปลว่าแพงมาค่ะ แล้วมาบวกกันเลยไทกุ้ยเลอจะแปลว่าแพงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยไทกุ้ยเลอ แพงไปแล้ว แต่เอาจริงๆว่าตอนที่เวลาไปจีนแล้วไปซื้อขายอะค่ะ ก็ไม่ค่อยพูดคำนี้เท่าไหร่นะ แต่ว่าจะแบบขอลดไปเลย <laughs> ก็จะประมาณแบบว่า老板便宜点行吗หรือแบบต่อราคาไปเลยอย่างเช่นสมมติราคา128หยวนใช่ไหมเราก็บอกว่า老板120块可以吗ก็คือแบบเอา8หยวนทิ้งไปซะอะไรประมาณเนี้ยบางคนก็ให้บางคนก็不可以不可以อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบดุๆนิดนึง นะ <laughs> ต่อมานะคะก็คือคำว่า一点一点นะคะก็คือนิดหน่อยเล็กน้อยสักนิดนึงได้ไหมอย่างเช่นเราบอกเพียง一点行吗อย่างเงี้ยค่ะ เอาคำว่าเพียงอี้เนาะ便宜แล้วก็มาบวกกับตัวเตียน便宜点行吗จริงๆแล้วเราจะใส่เอ๋อหรือไม่ใส่เอ๋อก็ได้นะ ก็แบบนี้ก็ได้ค่ะ便宜点เตียนไปเลยอะ便宜点ลืมคำว่าสิงมา อย่างนี้ก็ได้ค่ะ สิงมา มองออกไหมเอาไหม便宜点行吗เราอย่าลืมใส่เสียงออดอ้อน <laughs> สิงมา คือแบบว่าลดหน่อย ได้ไหมเนาะแล้วก็อาจจะตามด้วยคำว่า อะไรนะเหลาป่านต่อท้ายอะค่ะเช่น便宜点行吗แล้วก็ลูกน้ำเหลาป่านอย่างเงี้ยเนาะ便宜点行吗老板แบบเหมือนแบบว่าลดหน่อยได้ไหมคะ ท่านเจ้าของร้านอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ลดได้หน่อยได้ไหมคืออารมณ์ประมาณแบบว่าถูกหน่อยถ้าเราแปลตรงตัวค่ะ便宜点ก็คือถูกกว่านี้หน่อย ได้ไหมอันนี้คือแบบตรงตัวนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เท่ากับคำว่าลดหน่อยได้ไหมนั่นแหละอันเดียวกันใช้ได้เหมือนกันนะคะต่อมา